สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับแล้วก็พี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมมาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่สามนะครับเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ คลิปนี้มัดรวมสี่นอยนะครับพี่ๆก่อนเข้าไปรับชมนะครับแอดก็ขอฝากบ้านสลับบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับผมบ้านขุมทองนาคานะครับพี่ๆ สมาชิกเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่านะครับที่กำลังมองหา บ้านเสี่ยงโชคใหม่นะครับเพราะว่าอยู่บ้านเก่าแล้วนะครับดวงอาจจะไม่ปังไม่เฮงนะครับก็ลองเปลี่ยนบ้านดูนะครับพี่ๆเนาะก็ดวงอาจจะเฮงจะปังก็ได้นะครับเข้าไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์เลยนะครับพี่ๆก็จะเจอนะครับ บ้านขุมทองนาคานะครับผมก็จิ้มลิงก์เข้าไปสอบถามได้นะครับ ก่อนเข้าไปรับชมนะครับแนวทาง ของวันที่สามเนาะเรามาดูของวันที่สองนะครับพี่ๆ ก็ถือว่าตัวรูดมานะครับตัวเจาะมาหนึ่งคู่นะครับตรงๆเลยนะครับพี่ๆเนาะก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ผมให้หนึ่งไปนะครับกับห้านะครับรอบเฉพาะกิจสองเก้าแปดกับหนึ่งสี่ รอบแรกของเรามาในวิ่งหนึ่งนะครับ ส่วนในรอบพิเศษ หกศูนย์สามกับห้าเจ็ดนะครับของเรามาเข้าห้าเจ็ดตรงๆนะครับเน้นๆเลยนะครับ ส่วนในรอบปกตินะครับที่ผมเน้นให้นะครับเจ็ดห้าห้ากับแปดสองนะครับมาเป็นเพียงสายรูดนะครับถ้าเกิดใครรูดนะครับเข้าไปที่ห้าห้านะครับผม ส่วนตัวรอง วี ไอ พี นะครับเก้าศูนย์ศูนย์กับสามศูนย์นะครับอันนี้หลุดไปนะครับ มารอบปกติเนาะนะครับมาได้ไงนะครับเก้าร้อยกับสามสิบนะครับดีไม่ตองศูนย์นะครับพี่ๆ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางของวันที่สองนะครับส่วนแนวทางวันนี้นะครับผมก็ ตัวเลขทุกตัวนะครับพี่ทำจากสูตรคำนวณนะครับชื่นชอบแนวทางค่อยตามนะครับผม วันนี้ที่ผมจะให้ไปนะครับตัววิ่งรูด ตัววิ่งนะครับผมให้วิ่งไปที่ห้านะครับผม สายรูดให้ไปที่เลขศูนย์นะครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า นะครับ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า อืม ศูนย์ เก้า เหลือศูนย์ ศูนย์เนาะไม่ได้เขียนนะครับพี่ๆผมก็ว่าอยู่ทำไมมันหายไปหนึ่งคู่นะครับเราต้องขอโทษด้วยนะครับเนาะอันนี้ศูนย์ ศูนย์นะครับ หรือเขาจะมาศูนย์ ศูนย์อีกก็ไม่รู้นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับพี่ๆเมื่อกี้ผมงงไปสักพักเลยนะครับว่าเลขมันหายไปไหนหนึ่งคู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆตัวเน้นตัวเจาะนะครับในสูตรนี้นะครับผมให้ไปที่ ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด แล้วก็ศูนย์สามนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนหลักร้อยนะครับ อันนี้ลืมเลยนะครับพี่เน้นให้รอบปกตินะครับผม ลอง วี ไอ พี นะครับ เลขสามตัวนะครับพี่ๆผมให้ไปที่ หนึ่งศูนย์ห้านะครับ หนึ่งศูนย์แปด นะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับสลับสำหรับนะครับสลับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับพี่ๆสมาชิกเนาะถ้าชื่นชอบนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับ ถ้าใครนะครับไม่ชอบสูตรนี้นะครับก็รับชมในโค้งสุดท้ายได้นะครับผมก็ชื่นชอบแนวทางสูตรไหนนะครับตามสูตรนั้นนะครับพี่ๆไม่ต้องตามทุกสูตรนะครับผมก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมดูนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับช่วงเย็นๆนะครับก็จะมีแนวทางหวยลาวพัฒนาให้ลุ้นอีกนะครับผมสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ